เมื่อพูดถึงอาจารย์ทวี ผมเห็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา ดูเหมือนดุนะ แต่ความจริงแล้วเป็นผู้ที่มีเมตตากรุณา ทำอะไรทำจริง เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความคิดริเริ่ม มีพลังทั้งพลังกาย พลังใจ และพลังปัญญา ที่สำคัญก็คือ ท่านทำสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ให้เป็นไปได้ นั่นคืออาจารย์ทวีที่ผมรู้จัก ถ้าพูดถึงความเป็นครู ครูเนี่ยคือผู้ที่ให้ทั้งแสงสว่าง ให้ทั้งความคิด ให้ทั้งปัญญา ให้ทั้งเมตตากรุณา ให้ทั้งโอกาส ให้อภัย ทั้งหมดนี้มีรวมอยู่ในอาจารย์ทวีทั้งหมด แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือ อาจารย์ทวีเป็นตัวอย่าง ที่ผมคิดว่าหาได้ยาก ในอาจารย์ทั้งหลาย ถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษาเป็นอาจารย์ที่ให้การเอาใจใส่ดูแลนักศึกษาอย่างจริงใจและก็จริงจังด้วยความหวังดีที่สุด นอกจากนั้น ในการจัดในเรื่องของหลักสูตรต่างๆ อาจารย์ทวีทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นหลักสูตร General Education ที่มหาวิทยาลัยมหิดลกำลังจะปรับ อาจารย์ทวีคือส่วนสำคัญในการที่มาช่วยปรับทำให้ General Education คือการศึกษา ทั่วไปของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเข้าสู่หลักเกณฑ์ที่ดีทำให้นักศึกษาเนี่ยจบไปแล้วมีความรู้ครบถ้วน ในทางแพทยศาสตร์ศึกษา ผมถือว่าการพัฒนามาถึงที่จุดปัจจุบันนี้อาจารย์ทวีก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนามาถึงจุดนี้ ในเรื่องอื่นๆนั้น เช่นในเรื่องการบริหาร อาจารย์เป็นทั้งหัวหน้าภาควิชาพยาธิวิทยา ซึ่งผมคิดว่าในช่วงที่อาจารย์เป็นกำลังมีความวิกฤต เนื่องจากพยาธิวิทยาเป็นภาควิชาที่ต้องการกำลังคนและระบบที่ดี อาจารย์ทวีก็สามารถปรับ ให้ภาควิชาพยาธิวิทยานั้นเข้าสู่ระบบที่ดีและยืนยงมาถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนั้นแล้วการที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งนับว่าเป็นการฉีกแนว คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลยังไม่เคยมีการแพทย์แผนไทยมาก่อน อาจารย์ทวีได้รับการขอร้องให้มาบริหารจัดการสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งจะเห็นว่าปัจจุบันนี้คือความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง จะเรียกได้ว่าอาจารย์ได้น้อมนำเอาความรู้ความสามารถทางด้านการแพทย์แผนไทยประยุกต์ของอาจารย์หมออวยเกตสิงห์เนี่ยมาทำให้เกิดความยั่งยืนในประเทศไทย อาจารย์ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับว่าการแพทย์แผนไทยประยุกต์เกิดมาได้เนี่ยเพราะอาจารย์ทวีเป็นส่วนสำคัญ อันหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนคงไม่เคยรู้ ยุคหนึ่งนั้นเรื่องของขยะของศิริราชเนี่ย เป็นปัญหาอย่างยิ่งเพราะเรามีทั้งขยะ ติดเชื้อขยะทางสารเคมีขยะทุกอย่างเนี่ยแล้วระบบเนี่ยเราทำไม่ได้ผมเองก็ต้องไปขอร้องคนที่น่าทำได้คืออาจารย์ทวีซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอาจารย์อยู่ทางพยาธิวิทยาอาจารย์อยู่ทางการศึกษาแต่อาจารย์รับทำ ถ้าทำแล้วเกิดความสำเร็จจริงๆถ้าใครไปที่ศิริราชก็จะเห็นอาคาร สีชมพู ชื่ออาคารรักสิ่งแวดล้อมทำให้ระบบการเก็บขยะการกำจัดขยะของศิริราชเข้าสู่ระบบที่ได้รับการยอมรับเป็นมาตรฐาน นี่คือทุกสิ่งที่อาจารย์ทวีทำและผมคิดว่ามีมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นคำของพระราชบิดาที่ว่า true success is not in the learning but in its application to the benefit of mankind มีอยู่ในตัวอาจารย์ทวีทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ทวีได้รับรางวัลครูแพทย์แห่งชาติเนี่ย มีความเหมาะสมที่สุด ผมก็ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับอาจารย์ทวี เลาหพันธ์ของพวกเราครับ